โอเคครับกับสวัสดีแฟนเพจของห้างทองผลเจริญนะครับและท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้จะมารีวิวครับเป็นงาน เลี่ยม เครื่องรางนะครับครุฑนะครับพญาครุฑนะครับกรอบทองประซุ้มนะฮะ แบบลูกค้าเป็นคนเลือกนะครับลูกค้าก็เลือก ที่จะให้อัดพลาสติกตาม ลูกตามทรงของครุฑเลยนะครับก็จะเป็นยึกๆแบบนี้นะครับ สังเกตเขาก็จะมียอดของเขานะครับแล้วก็ ตรงปีกนะครับมันจะเป็นยึกๆอย่างเงี้ยครับ ให้การอัดพลาสติกเนี่ยมันเวลายึกมากมันก็จะดูตลกนะครับก็ทรงนี้ก็จะกำลังดีนะครับสำหรับการอัดพลาสติกนะฮะ ก็มาต่อที่ตัวกรอบนะครับกรอบเป็นประซุ้มนะครับ ติดพันเกลียวนะสังเกตว่า เป็นหน้ายักษ์แล้วก็ มี ตรงนี้นะครับพันเกลียว แล้วก็มีพญานาคตรงนี้ แล้วก็ตรงมี ดอกพิกุลนะฮะตรงนี้นะฮะ ก็ลายก็ปกติทั่วไปนะครับก็เป็นแข้งสิงเป็นลายกระหนกตรงนี้แล้วก็แข้งสิงนิดๆนะครับแต่อันนี้ไม่ใช่ปาดนะครับเป็นจุน แข้งสิงแล้วจุนทรายนะครับก็เป็นพญานาคแล้วก็ ยิพญานาคให้เป็นตัวเป็นทรงของรูปร่างของเขานะครับแล้วก็เป็นลายกระหนกตรงนี้นะครับ ส่วนข้างๆก็เป็น ห่วงสามรอนติดไข่ปลาเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็พันเกลียวเชือกนี้นะฮะแล้วก็ด้านหลังก็ จุนทรายนะครับบางครั้งจุนทรายแล้วด้านหลังก็เป็น จุนสลับปาดนะครับของแผ่นนะครับ โอเคนะครับประมาณนี้นะฮะ ส่วนตัวกรอบนี้กรอบอยู่น้ำหนักอยู่ที่น้ำหนักทองอยู่ที่ 4.75 กรัมนะครับประซุ้มพันเกลียวนะครับ 4.75 กรัม ถ้าไม่มีเกลียวก็อาจจะเหลือแค่ประมาณ4 กรัม 4 กรัมนะครับคาดว่าไม่ก็3 กรัม 9อะไรประมาณ คิดว่าประมาณนั้นนะฮะ ก็ตัวส่วน มาพูดถึงตัวครุฑนะครับครุฑเป็นครุฑมหาโชคนะฮะ ครุฑมหาโชค รุ่นมีแล้วรวยนะครับ วัดโพธิ์ทองบางมดนี่เองนะฮะ โอเคนะฮะ ผมว่ายังหาเช่าไม่ยากนะครับเสิร์ช Google มาผมเห็นเพียบเลยนะครับ ลูกค้าก็มีราคาอยู่ระดับหนึ่งนะฮะ หาเสิร์ชใน Shopee ได้นะถ้าที่ผมเห็นนะ ประมาณนี้นะฮะ ภาพเคลื่อนไหวกับภาพนิ่งผมจะไว้หลังคลิปนี้นะครับ ถ้าท่านใดสนใจดูภาพนิ่งก็เลื่อนไปดูหลังคลิปได้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนท่านใดสนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดต่างๆ ก็ผมจะขึ้น QR code ไว้ด้านซ้ายล่างนะครับก็ติดเข้าแอดไลน์แล้วก็เข้ามาติดต่อสอบถามกันได้เลยนะครับ ก็ที่เหลือก็ฝากติดตามช่องนะฮะห้างทองผลเจริญผ่านทาง YouTube Facebook IG และ TikTok ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ